กราบสวัสดีทุกท่านบ้านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่จากแบรนด์ Tronsmart นะครับตัวนี้เป็น Tronsmart Bang SE เป็นรุ่นเล็กสุดของเขานะครับราคาถูกที่สุดแต่ว่าฟีเจอร์หรือว่าเสียงเนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่ได้เล็กสุดแน่นอนผมเนี่ยได้มีโอกาสลองเล่นรุ่นพี่ของเขาแล้วนะครับตัวนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องแล้วก็ราคาถูกสุดมีหลายๆฟีเจอร์ครับที่อาจจะเด่นเกินหน้าเกินตารุ่นพี่ไปด้วยก็ได้นะครับใครที่ต้องการลำโพงไว้สำหรับปาร์ตี้นะครับในงบประมาณ 2,000 กลางๆนะครับลองดูตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ
는 않아 따뜻한 그 미소 너무 좋았던 말투 두 눈을 감아봐도 Don't wanna let you go baby. 빗속에 너와 It's so raining 갇혀있어 널 닮은 사람
มาดูจุดเด่นกันก่อนแบบคร่าวๆดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยครับคุณเห็นแล้วนะครับเรื่องของตัวดีไซน์ของเขานี่มันดูบึกบึนแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ Tronsmart SE นะครับเป็นตัวเดียวเลยนะครับในอนุกรมของแบรนด์นี้ที่สามารถใส่สายคล้องบ่าหรือสายคล้องคอได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นจะต้องพกสายอะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามีที่จับหิ้วอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ2โลนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าบางคนนะครับเอาไป outing ไกลๆนะครับเดินป่าเดินเขานะครับแน่นอนครับว่าถือไปเนี่ยมันเหมือนถือดัมเบลอะ <laughs> ดังนั้นเขาก็เลยมีตัวหมุดเอาไว้สำหรับใส่สายคล้องให้มาด้วยแล้วก็ใน gen เนี่ยครับเขาก็แถมสายไนลอนแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้มาให้ด้วยนะครับเผื่อว่าคนอยากจะใช้งานนะอย่างที่2ครับตัว Tronsmart SE นะครับมีกำลังขับมาให้ 40 วัตต์นะครับสามารถใช้งานเรื่องของ Bluetooth 5.3 ได้นะครับสามารถใช้งานเชื่อมต่อเป็นสเตอริโอคู่กันได้ถ้าเกิดคุณมี 2 ตัวนะครับหรือว่าคุณจะใช้งานตัวเขาเป็น power bank ใช้งานรับสายวางสายนะครับการกันน้ำกันฝุ่นก็ดีนะครับตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น IPX6 ก็คือสามารถเอาไปจมน้ำได้เลยนะครับบางทีเล่นอยู่ริมสระหล่นต้อมแต้มไปก็คว้าขึ้นมาใช้งานต่อได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าต้องปิดจุกยางอะไรประมาณนี้นะครับข้างหลังเขาเนี่ยนะครับเราสามารถเชื่อมต่อได้เรียกว่าแทบจะทุกอย่างที่โลกนี้มีนะครับตั้งแต่ Bluetooth 5.3 AUX Type C SD card นะครับคือครบครันมากนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้งานด้านไหนนะนี่คือ Tronsmart SE ในราคาแค่ 2,490 บาทเท่านั้นนะ
I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow.
ครับ
I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW, OMW, on my way to you. Good at what I do.
ให้มาดูตัวน้องเขานิดนึงดีกว่านะว่าตัวน้องเขาเป็นยังไงบ้างเพราะบางคนนะครับไม่อยากจะไปเดินดูหน้าร้านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ครับแบรนด์ Tronsmart เนี่ยเราสามารถไปหาซื้อหน้าร้านออฟไลน์ได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะ preview ให้ดูก่อนคร่าวๆว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเอาตัวไหนดีกูมีหลายตัวเหลือเกิน <laughs> เอาตัวนี้ดีกว่านะฮะพอดีผมถนัดซ้ายหรือขวาดี
ขวาร้ายซ้ายดีครับ
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเอาซ้าย
ซ้าย
<laughs> หน้าตานะครับของน้อง Tronsmart SE ก็จะคล้ายๆกับแบรนด์ Tronsmart ตัวอื่นนะครับก็คือก็จะเป็นลำโพงแนวแบบยาวๆ แล้วก็มีตัวจับอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับถ้าลองสังเกตดูเนี่ยนะครับ gen นี้จะเป็น gen ที่ดีไซน์ดูวัยรุ่นที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวลอง insert ตัว Tronsmart ตัวแรกแล้วก็ตัวมินิมาดีกว่านะครับคือมินิเนี่ยไม่ได้เล็กกว่านี้นะมินิใหญ่กว่านี้ SE เนี่ยคือเล็กกว่ามินิอีกในชื่อของเขา <laughs> งงไหมงงเหมือนกันนะครับด้านหน้าของเขานะครับเขาจะสกรีนคำว่า Tronsmart อยู่นะครับเป็นตัวเดียวเลยนะในอนุกรมของแบรนด์เขาที่มีการสกรีนสีขาวปั๊มนูนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีดอกลำโพงซ้ายขวานะครับมีไฟ LED อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ LED อยู่ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูรีวิวนะครับของพี่แพมหรือว่าของเจ้าอื่นมาก่อนแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าตัว Tronsmart ตัวแพงสุดเนี่ยไฟ LED เนี่ยจะอยู่แค่ตรงนี้เป็นเหมือนกับตัว C แต่ถ้าเป็นรุ่นมินินะครับไฟจากข้างหน้าเขาก็จะย้ายมาอยู่ข้างๆ แบบนี้ แต่ตัวนี้คือมีทั้งข้างหน้า มีทั้งข้างๆ มีทั้งข้างหลังเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่ามีจำนวนไฟเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว ดังนั้น <laughs> ถ้าเกิดคุณต้องการไฟ LED ครับ ตัว SE ไฟเยอะสุด ด้านล่างนะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่เขาใส่ใจขึ้นมาเหมือนกัน ก็คือเขาจะแปะเหมือนกับตรงกันลื่นนะครับมาให้นะครับ เป็นเหมือนกับยางเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตัวพอร์ตการเชื่อมต่อที่จะมีพอร์ตยางปิดไว้อยู่นะครับ จุกยางตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าจุกยางก็ไม่ได้ครับเพราะมันใหญ่มาก เป็นจุกยางที่เขียนว่า Bang SE นะครับ เดี๋ยวเรามาแงะดูโอ้โหแงะยากนิดหนึ่งครับ ด้านในตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ใช้ในการ reset การเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดข้างบนก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น USB A นะครับ เอาไว้ใช้เชื่อมต่อ flash drive นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก sound card หรืออะไรก็ได้นะครับที่เอาเสียงเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นปุ่ม input นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการเสียบชาร์จนะครับ ด้านในเนี่ยมีแบตเตอรี่ built in มาให้ 4,000 มิลลิแอมนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานสุดประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่เปิดเสียงสัก 30-40% แล้วก็ปิดไฟ LED อะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม aux นะครับ หรือว่า AUX นั่นเองนะครับ เอาไว้ใช้เชื่อมต่อพวก iPod นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันเป็นอนาล็อก เช่น มือถือเราก็ได้นะครับ ที่มันมี AUX 3.5 to 3.5 นะ แล้วก็สุดท้ายครับคือ TF หรือว่าที่ใส่ SD card นั่นเองนะครับ ใครที่มี micro SD card อยู่นะครับ อยากจะฟังนะครับ พกพาไปไหนมาไหนง่ายๆเนาะ ไม่อยากจะพกแฟลชไดรฟ์ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ในนี้มีมาให้ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะ ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเอาไว้ใช้ในการกด boost bass นะครับ ปุ่มลดเสียง ปุ่ม play pause ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่ม pairing 2 ตัวเข้าด้วยกันนะครับ ในกรณีที่เพื่อนคุณมีตัวหนึ่งคุณมีตัวหนึ่งหรือว่าบ้านคุณรวยจัดคุณซื้อ 2 ตัวพร้อมกันเลยอะไรเงี้ย ก็ pairing ให้มันกลายเป็น stereo อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีปุ่มมาให้ใช้งานนะ แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นปุ่มเอาไว้เปลี่ยนไฟ อันนี้เราเปิดเครื่องอยู่นะ แต่ว่าเราปิดไฟอยู่นะครับ เราสามารถจะกดปิดเปิดได้นะครับ ผมคนแสบตา ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เนี่ยมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับ หรือว่าจะแบบ breathe ก็ได้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเหมือน rainbow ครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ กดปิดนะครับ นี้เผื่อบางคนแบบว่าแสบตาหรือว่าปาร์ตี้อยู่แล้วแบบไม่อยากให้เมียรู้ <laughs> ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่ลืมบอกไปเลยคือไฟเนี่ยมันจะ sync เข้ากันกับเพลงเราด้วยนะ สมมุติว่าคุณเปิดเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ครับ เห็นไหมเห็นไหมผมลองกดหยุดเพลง นี่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคือ 1 ละจังหวะการ breathe ของไฟ custom ได้ 2 เวลาเราเล่นเพลงอะไรเนี่ยครับมันจะเปล่งไฟออกมาตามจังหวะของเพลงด้วยเพื่อที่ว่าจะได้เร้าอารมณ์เราในตอนที่กำลังปาร์ตี้อยู่อะไรแบบ นี้นะครับ
Back in your bed, but I'm not around for hearing you out. I gave you too much honestly, and you closed the door. Now you're calling me, but I don't need you anymore. Yeah, I already know better. 24K got nothing on me.
หัวข้อถัดไปที่เราอยากจะคุยก็คือเรื่องของเสียงนะครับแน่นอนครับซื้อลำโพงบลูทูธมาเราก็ต้องการฟังเพลงถูกไหมโดยส่วนตัวผมนะครับลำโพงบลูทูธรุ่นนี้เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับการฟังเพลงแนวอะคูสติกนะครับแล้วก็เพลงแนวแบบเสียงนักร้องเยอะๆผมว่ามันตอบโจทย์มากนะครับคือ stage ของเขาเนี่ยครับด้วยความที่ว่าราคามันแค่ 2,500 นะครับ stage ก็จะไม่ได้กว้างมากแบบพวกรุ่นพี่ราคา 3-4 พันนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่งคือความดังของเขาเนี่ยต่อให้แบบคุณมีแค่ตัวเดียวนะไม่ต้องมี2ตัวก็ได้เนี่ยนะครับเสียงดังมากนะครับกำลังขับเนี่ยให้มา40 วัตต์นะครับโดยปกติถ้าผมฟังที่บ้านนะจะเร่ง volume อยู่แค่ประมาณสัก 30-40% นะครับในห้องเล็กๆแบบห้องคอนโดนึงอะไรเงี้ยแค่นี้พอแล้วแต่ถ้าปาร์ตี้กับเพื่อนนอกบ้านนะครับก็ประมาณ 60-70 ไม่เกินนี้นะครับถ้าถึงระดับ 80 เนี่ยผมว่ามันดังเกินไปนะครับสำหรับผมนะอันนี้คือปาร์ตี้ประมาณ 3-4 คนนะครับแต่ถ้าคุณมีเพื่อนเยอะนะครับแบบเยอะจัดๆเลยนะครับแล้วตัวหนึ่งเอาไม่อยู่คุณก็สามารถให้เพื่อนคุณเนี่ยซื้ออีกตัวหนึ่งมาก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อคนเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะแพงเนาะก็ให้เพื่อนซื้อมาแล้วก็มาถึงบ้านปุ๊บก็ pairing เข้าด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกำลังขับก็จะกลายเป็น 80 วัตต์ในราคาที่รวมกันแล้วยังไม่ถึง 5,000 ด้วยซ้ำคุณ <laughs> แนวเพลงที่ผมชอบนะ string แล้วก็อะคูสติกผมว่า 2 แนวเพลงนี้เหมาะมากนะครับส่วนแนวเพลงอย่างเช่นเมทัลนะครับกับแนวเพลงอย่างเช่นพวกฮิปฮอปที่ต้องการเสียงเบสแน่นๆอะไรเงี้ยครับผมว่าเบสตัวนี้เป็นแนวแบบฟังสบายมากกว่าไม่ถึงขั้นแบบตืดจ๋าอะไรขนาดนั้นถ้าต้องการแบบเบสแบบตืดจ๋าๆเลยนะมี 2 ทางเลือก 1 คุณกด boost เบสจากข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเบสแม่งดีขึ้นเยอะมากนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือลองเพิ่มเงินไปซื้อแบบพวกรุ่นมินิหรือไม่ก็ Tronsmart Bang ที่มันเป็นแบบรุ่นพี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย 3,700 ตัวนั้นจะตอบโจทย์กว่ามากๆนะครับตัวนั้นได้กำลังขับ 60 วัตต์ด้วยนะครับก็แล้วแต่ความชอบคนนะอันนี้ guideline ไว้ก่อนคร่าวๆว่าความรู้สึกผมกับน้องเขาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปลองฟังคอมเมนต์ของทีมงานครูแซบดูครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไปชมกันครับ
สวัสดีครับ
เพลงหัวหน้าเผ่าคือเพลงอะไรวะ
วัยรุ่น taste ดี dance ครับ
เมทัลนะผมก็ไม่ค่อยฟังกันเด็
มีอะไรอีกไหมที่ต้องเจ็บ มีอะไรอีกไหม
พอใจแล้วก็กดหยุดก็ได้
ที่ฉันต้องรู้
โอเค เออต้องอย่างนี้
She's up all night to The sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
ผมชอบ boost นะ เพราะว่า boost มันเหมือนจะส่งเสียงแล้วมันใสขึ้น แล้วก็แบบมีเบสที่ดีอ่ะแต่ว่าถ้าตอนที่ไม่ boost ผมรู้สึกมันอู้อี้นิดนึง drop ลง
สายเติร์ดนี่ผมบอกเลยโยก
แต่ว่าต้องเปิด
ต้อง boost พี่ไม่ boost ไม่มัน
เออ
แบบเหมือนโบอะ boost ไม่ติดอะวิ่งไม่ออก อันนี้ถ้าไม่ boost เบสก็เต้นไม่ออกเหมือนกัน
แบบ boost
จริงเหรอ
คือถ้าไม่ boost อะผมว่ามันจางไปนิดนึง เปิดอันเนี้ยคือมันมาหมดเลยอะอันนี้มันคือเบส boost อะครับ คืออย่างแบบกีตาร์ไอ้แป๊ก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 อะไรก็ชัดขึ้นเสียง
แป๊กชัดขึ้นคือดีดแป๊ก
เออ <laughs> กดดีกว่า
เพื่อนๆน่าจะได้ลองฟังกันแล้วนะครับว่าความเห็นของทีมงานครูแซบเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ได้ลองฟังเสียงจากตัวน้องเขาไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผมพยายามนะครับที่จะใช้ไมค์ดีๆ เท่าที่เราจะมีนะครับ record เสียงแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูนะครับ
Scared my line, tell a brother get your feet in. But tap in with your peoples, make sure they doing decent. Show me how to readjust some ways that I've been thinking. Been trying to protect what I've been building, been on defense. Celebrating our friends and we gon' up there when we touch down. BYOD, shout out to my homies working sundown. I should call my sister for some custom gold fronts now. Soul already shining, need no diamond roll it bust down. No matter how far, I can't forget the opposition.
เดี๋ยว part นี้เราจะมาลองฟีเจอร์ของน้องเขากันนะครับอันดับแรกก่อนเลยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่า 40 วัตต์จากน้อง Tronsmart Bang SE เอาไม่อยู่นะครับคุณก็ให้เพื่อนคุณซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมา pair เขาด้วยกันนะครับวิธีการ pair ก็ง่ายมากนะครับก็คือกดเปิดเครื่องของทั้งคู่ พอเปิดเสร็จเนี่ยนะครับมันจะมีปุ่ม pairing อยู่นะครับนี่เกือบจะท้ายสุดนะจะมีปุ่ม pairing อยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณ pairing กันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะคุยกันได้เองอัตโนมัติเลย เดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์มาให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูดีกว่าว่า ถ้าเปิดแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงโอเค
Mini skirt on, take my body in glitter.
ผมถืออยู่นะ
Because all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer.
ได้ยินนะ
Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, take my body in glitter.
เห็นนะ
Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign
ประเด็นคือมันแยกเสียงซ้ายขวาด้วยคุณ
Save your breath, baby, I'm not
โอเค ฟีเจอร์ถัดไปนะครับที่เราจะโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ดูก็คือการ boost เบสนะครับจริงแล้วตัวเขาเนี่ยเบสจะเป็นแนวแบบฟังสบายๆ ฟังนุ่มๆซะมากกว่า แต่ว่าถ้าเราเล่นเพลงแนวแบบฮิปฮอปหรือว่า R&B บ่อยนะครับแล้วเราอยากจะให้มันเบสมันพุ่งขึ้นมาอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยง่ายๆ ไม่ต้องไปปรับ equalizer อะไรเลยครับ เรากด boost เบสจากข้างบนตรงนี้ แค่นี้กดจึ๊กเดียวเดี๋ยวมัน boost ให้เลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังแบบเดิมๆก่อนนะเดิมๆก่อน
Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home.
Boost นะ
Mini skirt on, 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 on.
นี่ boost ขึ้นมาแล้วนะ
Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
กดรับจากนี้ได้ ฮัลโหลแบงค์
ฮัลโหล
เงยเสียงชัดจังวะ
ธรรมดา
อุ้ย double kill ด้วยใครคิว
กูสิ
อุ้ยตึงเปรี้ยเกมจ่าตึงเปรี้ย เสียงชัดปะเสียงชัดปะ
กูบอกเสียงชัดเสียงชัด
โอเค
ชัดเจนเลยเนี่ย
นอนนึกว่าชัดชาติเอ๊
อืม
โอเคโอเค ก็สามารถที่จะรับสายแล้วก็วางสายได้ด้วยนะครับนอกจากจะคุยได้แล้ว นะ
Having you by my side. It was such good times, baby, with you by my side. When my work is done.
ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของน้องลำโพงบลูทูธ Tronsmart Bang SE นะครับสำหรับผมนะในเรทราคา 2,490 บาทเนี่ยนะครับโอเคคุณได้อะไรบ้างคุณได้ลำโพงบลูทูธที่สามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้นะครับลำโพงบลูทูธที่สามารถแขวนคอได้นะครับลำโพงบลูทูธที่เราสามารถใช้งานแบบลุยๆได้สมบุกสมบันได้เพราะว่ามันกันน้ำกันฝุ่นนะครับกำลังขับดีนะครับเสียงดีนะครับมีโหมดในการ boost เสียงให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับผมนะมันมีไฟ LED แบบนี้มานะครับสามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมดไฟได้ด้วยคือถ้าเวลาเราปาร์ตี้แล้วมันมีไฟเนี่ยมันก็จะยิ่งตืดกว่าเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีมาให้แล้วก็น่ารักน่ารักดีนะครับการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับการรับประกันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ1ปีนะเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานแล้วก็ไว้วางใจได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจที่จะซื้อนะ1ละออนไลน์ง่ายสุดนะครับ eGadget Thailand Lazada Shopee นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาให้ละกันหรือไม่ก็ดูใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวใส่ description ไว้ให้นะหรือว่าอีกแนวหนึ่งก็คือซื้อกับร้านที่เป็นเหมือนกับตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะมีทั้ง Banana iStudio อะไรพวกนี้นะครับก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับแบรนด์ Tronsmart จาก eGadget นะครับใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ขอมาแล้วกันนะครับใต้คลิปนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ผมตั้มกับน้อง Tronsmart Bang SE ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆกูดิบกูดิบ